โอ้ดีดนะดีด
โอ้โห
อุ้ย
ดูก่อน
เราต้องรีบขับนะครับว่าต่อเรากำลังจะฟื้นนะครับ
ไอตัวเนี่ยคือ ต่องานนะครับเริ่มออกมาแล้วนะครับเรามาดูฝั่งนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พามาย้ายรังต่อครับผมนี่อยู่นี่ครับ ก็คือ ปีนี้นะครับโอ้ ตอนอุดตอนอะไรอาจจะไม่มีนะครับ ก็ ใครอยากรู้ว่าวิธียังไงก็ ย้อนกลับไป วิดีโอของผมทำได้เมื่อปีที่แล้วเมื่อปีก่อนนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ คือตอนนี้คือมัน เรามาย้ายให้ดูเลยดีกว่ามันจะเป็นการไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็ไปติดตั้งยังไงเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกที ตอนนี้คือ ท่านผู้ชมมาลุ้นกับผมว่ารังจะแตกไหม <laughs> ในการตัดรังต่อนะครับ เพราะว่ามันมีหนามด้วยมีอะไรด้วยเยอะแยะเลยครับวันนี้รกลุงลังนะครับกิ่งเยอะนะครับ อุปสรรคเยอะนะครับวันนี้
ยุงครับยุง อ่านะครับ โอ้ยแตกกันละต้องกิ่งนั่น
แตกอีก กิ่งไหนกิ่งไหน
นั่นไง
กิ่งบนหรือกิ่ง
กิ่งกิ่งหนุ่มนี่ กิ่งดิบหนุ่มนี่เออเออเออนั่นน่ะ
นี่นะ นี่นะ โอ้
อ๋อถูก
<laughs> เอาละครับ อันตรายตรงนี้แหละ
ห้ามนะห้ามมากไปข้างหน้านะมากไปข้างหน้าเป็นเหรียญพังบัวเลยนะ
นั่นแหละเราขยับข้างหน้าไง กลัวอันอื่นไปสะกิดมันไง
เออ กิ่งให้เห็นนะนี่ โอ้ยเอ้ย เอ้ย
รุ่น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  ปัวแตกเอง วันนี้พอก่อนวันพรุ่งนี้ไปเอาใหม่ <laughs> อันนี้
โอ้ยก็เริ่มเริ่มละเออบ่เริ่มเดียว
จะเริ่มฉีกนะพี่
เอาให้บ่ชีกเดียว
นี่เอา
นี่กินน้ำเนาะ
โอ้ ดังปุแน่น
เออนั่นน่ะ พี่เห็นนะต้อมลายพี่เห็นนะ
พี่
ถ้ามั่งนี่แตกแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้นี่
โอ้
เลิบแล้ว
ดังพวกเนาะ
นี่เนาะ นี่เลิบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดกิ่งของนี้ออกกันพี่ ตอนนี้นะ
เออเนี่ย
เอาตัวตัดจะได้น่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปข้ามไปฟังพูดกันแป๊บนึง น้ำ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  โอ้โห อันนี้แบบย้าย เดี๋ยวผมขอข้ามไปพูดนะ
ลุ่มออกหมด โอ้
มันอุปสรรคมันเยอะไง โอ้นี่เนาะแตกแล้วเนาะ
นั่นน่ะ
โอ้แตกแล้ว มาท่านผู้ชมมาดูกันตรงที่แตกของมัน นี่ นี่ท่านผู้ชมครับแตกแล้วนะครับ แตกหนึ่งครับ เดี๋ยวขอ ค่อยๆแต่งไว้ก่อนนะครับถ้าเอาไม่ได้วันนี้ก็เราก็สามารถจะเอาไว้แล้วก็พรุ่งนี้ เขาซ่อมรังเราก็มาเอาใหม่นะครับบางครั้ง การย้ายวันแรกก็อาจจะไม่สำเร็จรุ่ล่วงนะครับ เพราะว่ามันมันเป็นกิ่งนี่เนี่ย นี่กว่ามันดีดเนี่ยนี่ถ้าเอาเอาออกนี่ ลองเอานะ มาใกล้ๆกล้องใกล้ๆ นะ
อืม
เฮ้ยแต่แตกแล้วไง
เกือบไปเกือบ
เกือบไป
เอ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
คนจริงลูก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยโอ้
โอ้
ท่านผู้ชมใจเย็นๆโอ้ย
ว่ากันยำหังยัง
เอ้ยไปไปเร็ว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 โอ้้ย
โอ้ยลุดลุด โอ
โอ้ยบ่ได้ละบ่ได้เลย ต้องตัดกินออกก่อนต้องกินไงนั่นน่ะ
เดี๋ยวนะผมจะเอากินใหญ่ได้ออก
โอ้โอ้ล้นล้น
ไม่ล้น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 
เตยลงเตยลง โอ้ดีดนะดีด
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันใช่
แม่งอยู่หู
แมงยังไม่รู้
ไม่อยู่
เอาละวล้วนล้วนล้วน
ว้าว
ปะโถเต็มจะมะ
ถุงกับบ่มี ถุงกับบ่มี ถุงกับบ่มีเดี๋ยว นี่มาดูก่อน <laughs> กิ่งไหม นี่ท่านผู้ชมครับแตกแล้วครับแตกหนึ่งครับผมไปเดี๋ยวเราเอากลับไปครับไป แต่เรามีถุงเหรอวะ
อ้าวเนาะ
หน้ามี
ถ้าผมมีถุงนี่
ในปืนบ่โอ้ในปืนบ่มีแต่มีอันนี้แค่กันผล
บ่ได้แหละ
โอ้โหกะ
โอ้ ดีแหละ อุ้ย
เลี้ยว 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 แม่กองโอ้โหไหนเนาะ
นั่นแหละแต่เอาไปมันถึงซ่อมไง
เออที่ซ่อม
แต่ตอนจังว่าเขาเอาไปเนี่ย
เขาจะออกไปเนี่ย
เอออันตรายตรงเขาเอาไปนี่แหละ ตัดแล้ว อ่ะได้ไปได้นะ
อย่านะอย่านะ
อ่ะ
เออ
เราตัดออกมาได้ละ ถอยออกไปดูก่อน ดูสภาพหน้างานก่อน
โอ้ได้อยู่ ได้อยู่
ไปได้แต่กิ่งกันก็ยังม้อไป
อืม
แต่เพียงว่ามันแตกนี่ไง เราต้องเอาไปให้ถึง
อ๋อสองจัน
สองแผ่นไง
เออ
แผ่นงามๆอ่ะ เราเอาไปได้แต่ว่า ตอนเราเดินทางนี่แหละ
ตอนขี่นะ
เออ
เชื่อกับผลห้อยไปเลย
มันจะแตกเลย ถุงที่ใส่กระป๋องเมื่อกี้มา
อยู่ใน
อยู่รถ แล้วมันถุงใหญ่ถึงขนาดนี้ก็
ไปเยี่ยมก่อนไปเอาไปนอกก่อน
ไป เราต้องเอาไปไกลกว่านี้
เราต้องรีบขับนะครับว่าต่อเรากำลังจะฟื้นนะครับ เราต้องไปบ้านให้เร็ว
ด่วนสุดๆเราจะไปไหนกันที่นี้ เอาแล้วครับ ไม่นะมึงไม่
เออแต่มาละ
บ้านโดยโจรอำหัง
<laughs> เอาคันเบ็ดยาวก็ได้ไอ้จีบงามบงามหน่อย
ทำบางงามจากมันก่อนตอนนี้
เนี่ยคือเริ่มฟื้นเริ่มแล้วครับ เริ่มมีอาการนะครับไต่ดิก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 นะครับ หลายตัวดิกดิกนะครับ
กูจ้างฟาดแปดก่อนกี่
ฟาดแปดนะ
อืม
นั่นแหละเรามาแบบฟาดแปดเลย
อืม
นี่เรามาไว้
ตัวใหญ่ก็ได้นะเออนะ
เอาไว้ตัวนี้ไง
เออ ฟองต่อนี้ ของยาเขาโอ้เป็นต้อมเลยเนาะ
นี่ได้ปีต่อนะ
ต่อบดีต่อบักแข็งแรง ต่อผู้
โอ้บอกแข็งแรงอยู่เด้
เออแข็งแรงอยู่ไหมเออต่อต่อต่อ
เออ นี่ได้ปีสุก
สุก <laughs> เออแข็งแรงอยู่
มันก็ บ่มันอยู่ได้หรอ
มันอยู่ดิมันอยู่
อืม
พอได้อยู่ งานด่วน
ถ้าต่อยมันออกเนาะ
เป็นยัง
เป็นงานด่วน
ลวด
เอาลวดดีกว่า
ไม่ยาว
สองเอ็ด นี่ไงเนาะ
นี่ได้วะ
ตำไปเอาสูงๆนี่แหละมาลวด
สั้นเนี่ย
เออได้อยู่ อ่ะกำฟังนี่ให้ได้ เออ ฟังเสียงแงแงแง มัดด้วยก่อน เดี๋ยวค่อยโยง วันนี้เจองานด่วนนะครับ มาเอายาวๆมาเส้น อันนั้นได้อยู่ได้อยู่นะ
เดี๋ยว
น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่
ท่านก็
สั้นอยู่เอามายาวกว่านี้อีกหน่อย อันนี้ไว้ยังไงก็ได้นะครับไม่ให้หลังร่วงนะครับ และคืออยู่ในตำแหน่งรังคว่ำนะครับ รังหงายไม่ได้นะครับ คือแบบว่าให้อยู่
เดี๋ยวไอ้นี่ชอบ
ทรงเดิมของมันอะที่มันเคยอยู่นะครับ กดลงไป ไปได้แล้วนะ เอาแบบง่ายๆมัดแบบง่ายๆเลยครับงานด่วนงานนี้ ด่วนจริงๆ นี่ ในอันเมื่อกี้
นี่ เหรอ
เออ
อะไรอยู่หน้ารูเอ่ย
นี่แหละนี่นี่เออนี่นี่เห็นไหม
<laughs>
มันออกมาแล้ว เดี๋ยวแต่เราต้องมัดนี่ดีๆ มัดดีๆหน่อย
ถอยไปถอยไปเล่นก็เฮียงหนู
หลังเลยแก
ก็ไม่เหียก ก็ไม่เหียกขนาดพัง
หลังต้นมะขาม
เข้าความ
ต้นมะขามอีก เดี๋ยวแค่ต้นพักเลือกพักเหียก
ฟิงสุมือไปเลยนี่บู๊ไปเลยนี่ เรียบร้อยแล้วนะนี่
ลงเรื่องเลย
งานด่วน เราเจองานนี่แหละงานด่วนสุด แข็งแรงละ ท่านผู้ชมมาดูกับผมครับ นี่ นี่ครับ
เฮ้ยหนู
แม่ยุกๆนะครับไอตัวเนี่ยคือ ต่องานนะครับเริ่มออกมาแล้วนะครับเรามาดูฝั่งนี้ นะครับ เอาไหนนะฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็นู่นนะครับ กำลังโอเคเลย นะครับ อ่ะ สำเร็จครับผมหนึ่งรัง โดยวิธีรวดรวบรวบๆนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูรังรังอื่นนะครับ พี่เอากินไปมาไว้เออนี่ก็ได้กะมันเป็นเปลือกอยู่แล้วเป็นยังเป็นยัง เป็นยัง อ่ะนี่ครับผม รังเอามาก่อนนะครับพานทีเอามาไว้ก่อนนะครับ
มันแรก
รังแรกนะครับ นี่นะครับ ตัวกำลังอยู่ในนี้นะครับทำงาน นะครับ เห็นกันไหม วิ่งพลุกพล่านไต่อยู่นะครับไป แล้วเรามาดู รังนี้นะครับ มาอีกรังหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตัวแม่เขาอยู่ข้างในนะครับ แล้วเขาก็กอดต้นมะขามเรียบร้อยนะครับ อ่ะ เราไปดูรังอื่นอีกนะครับ อัปเดตกันไปเรื่อยๆในการตอนย้ายมานะครับจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็อยู่ที่เจ็ดรังแล้วนะครับผม นี่อีกรังหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับรู แล้วดูแม่เขานะครับควบคุมรังอยู่เฝ้าปากรูนะครับไป นี่อีกหลังหนึ่งนะครับมาใหม่ เหมือนกันนะครับ แม่เฝ้าปากรูนะครับ แล้วก็หลังหนึ่งอยู่นี่ หลังนี้ก็รูเล็กนะครับ รูเล็กติดหนึ่งนี่ครับ หนวดยังยิกยิกยิกนะครับ แล้วก็หลังที่เจ็ดอยู่ตรงนี้ นะครับ คือฝนทิ้งช่วงครับผม ต่ออาจจะโตช้าหน่อยแต่ตัวนี้นะยังไม่โตนะครับ ดูตรงนี้ครับ ตัวอ่อนข้างในยังยังยังสวยอยู่นะครับ ดูมีตัวเฝ้าข้างนอกหนึ่งตัว นะครับไปโอเคครับผมสวัสดีครับ